บ้านยั่งยืนนะครับ หรือ Sustainable Village นะครับ คือให้ประชาชนนั้นมีความรักความสามัคคีนะครับ สืบทอดวัฒนธรรมประเพณีอันดีในชุมชนนะครับ ซึ่งโครงการหมู่บ้านยั่งยืนนี้นะครับ ก็นะครับมีความสอดคล้องนะครับ กับแนวทางของโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้านะครับ ของทางที่ทางคณะสงฆ์ได้ดำเนินการมานะครับ ก็สามารถที่จะบูรณาการร่วมกันนะครับ เพื่อทำให้เป็นหมู่บ้านยั่งยืนได้นะครับ ซึ่งบ้านเซิงหวายของเรานั้นนะครับ ได้รับการคัดเลือกนะครับ ให้เข้าร่วมโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งหมู่บ้านยั่งยืนนะครับ เฉลิมพระเกียรติ พรหมพิรามวิถีใหม่ประชาสดใสสุขใจยั่งยืนนะครับ บางท่านอาจจะเพิ่งเคยได้ยินนะครับ ว่าเราเพิ่มรายได้ครัวเรือนนะครับ แล้วก็มีโครงการพรหมพิรามปันรักปันน้ำใจนะครับ มอบถุงยังชีพเครื่องอุปโภคบริโภคนะฮะเพื่อเป็นการให้กำลังใจกับผู้สูงอายุที่ยากไร้นะครับ โดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางนะครับ กลุ่มเปราะบางมีใครบ้างนะครับ เช่น ผู้ป่วยติดเตียงนะครับ ผู้พิการนะครับ และผู้ที่ด้อยโอกาสนะครับ ผู้ที่ด้อยโอกาสต่างๆนะครับ ผู้ที่ยากจนนะครับ และได้รับประกาศเกียรติคุณนะครับ ผลงานดีเด่นด้านการขับเคลื่อนโครงการนะครับ เมื่อวันที่ 22 สิงหาคม พุทธศักราช 2566 ที่ผ่านมานะครับ และวัดเซิงหวายนะครับ รวมถึงองค์การบริหารส่วนตำบลตลุกกระเทียม โรงเรียนวัดเซิงหวาย โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะครับ เครือข่ายกำนันผู้ใหญ่บ้าน อสมทุกท่านนะครับก็ได้ร่วมกันขับเคลื่อนโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขนะครับ ก็ได้บูรณาการร่วมกันนะครับหลายๆโครงการนะครับก็ถือว่าเป็นความรักความสามัคคีนะครับของประชาชนนะครับทั้งในหมู่บ้านรวมไปถึงหลายๆหมู่บ้านข้างเคียงกันนะครับในตำบลตลุกกระเทียมของเรานั่นเองนะครับ
สวยงาม สวยงาม นกยูง นกยูง
ในส่วนของนะครับการดำเนินงานนะครับของคณะสงฆ์จังหวัดพิษณุโลกนั้นนะครับ ในการดำเนินงานโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้านั้นนะครับ ก็ได้ปี 2557 นะครับ ซึ่งเป็นการดำเนินงานในระยะที่ 1 ถึงระยะที่ 3 นะครับ ก็ได้ทำต่อเนื่องมานะครับ มีการประชาสัมพันธ์นะครับ ทั้งประชุมนะครับ ชี้แจงกำนันผู้ใหญ่บ้านส่วนราชการต่างๆในพื้นที่นะครับ โครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้า นะครับมีการมอบโล่เกียรติคุณหมู่บ้านรักษาศีลห้า นะครับโรงเรียนรักษาศีลห้าดีเด่นระดับอำเภอระดับจังหวัดนะครับ ซึ่งก็ด้วยพลังของรองนะครับบ้านวัดโรงเรียนและราชการนะครับ ก็ส่งผลให้มี ยอดผู้สมัครนะครับ เข้าร่วมโครงการจังหวัดพิษณุโลกนั้น อยู่ในลำดับ ต้นๆนะครับของประเทศของภาค 5 นะครับของภาค 5 ของเรานะครับ ซึ่ง จังหวัดพิษณุโลกนั้นนะครับ ได้ดำเนินโครงการมาเป็นลำดับนะครับ ตั้งแต่ปี 2558 นะครับ ก็ได้คัดเลือกวัดเขื่อนขันนะครับอำเภอเมืองพิษณุโลก นะครับ เป็น สถานที่ดำเนินการนะครับ ในปีพุทธศักราช 2560 นะครับ ได้คัดเลือกวัดวังวนอำเภอพรหมพิราม นะครับ ในปีพศ 2561 นะครับ ก็ได้ดำเนินงานที่วัดน้ำพริกนะครับอำเภอนครไทย และวัดโพนสว่างอุทิศธรรม อำเภอวังทองนะครับ ในปี 2562 นะครับ ได้มีการดำเนินงานที่วัดโพธิญาณอำเภอเมืองพิษณุโลก นะครับ และวัดผารังหิวนารามอำเภอเมืองมะปราง นะครับในปีพศ 2563 นะครับ ได้ดำเนินงานที่วัดสถานปรีตะวันตก